คุณพ่อเทากลกลาง เป็นบุตรของพ่อจ้อแม่สุข แม่คำกลกลาง เกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2472 ณ บ้านเลขที่ 16 ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 8 คน 1. พ่อเทากลกลาง ผู้วายชน 2. พ่อธงกลกลาง เสียชีวิตแล้ว 3. พ่อหงกลกลาง ยังมีชีวิตอยู่ 4. พ่อทรายกลกลาง เสียชีวิตแล้ว 5. พ่อถนอมกลกลาง ยังมีชีวิตอยู่ 6. พ่อประกอบกลกลาง เสียชีวิตแล้ว 7. แม่ชั้นจินดาอิน ยังมีชีวิตอยู่ 8. นางฝอยทองงัดเกาะ ยังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อเทากลกลาง สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านหลุมข้าว ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา และได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกร ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เมื่อถึงวัยที่ท่านบรรพชาอุปสมบท คุณพ่อเทากลกลาง ได้บรรพชาอุปสมบท ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด สุดท้ายในช่วงของการบวชบรรพชาอุปสมบทนั้นท่านเป็นพระอุปัชฌาย์อยู่ที่วัดบ้านมะค่า เมื่อปีพุทธศักราช 2516 ได้ลาสิกขาบท เพื่อสมรสใช้ชีวิตคู่กับคุณแม่ละอองกลกลาง นามสกุลเดิมจงเพ็ญกลาง มีบุตรสาวหนึ่งคน คือนางสุนันทาเจนประดิษฐ์ ประกอบอาชีพค้าขาย สมรสกับนายพีระเจนประดิษฐ์ ประกอบอาชีพผู้จัดการอยู่บริษัท ทูพร็อพเพอร์ตี้ โครงการสถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีบุตร3 คน คุณพ่อเทากลกลาง เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว เป็นสามีที่ประเสริฐของภรรยา เป็นบิดาที่ดีที่มีความรักความห่วงใยต่อลูกหลาน เป็นกัลยาณมิตรของบริวาร เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ต่อหมู่คณะ รักพ่อแม่ พี่น้องลูกหลาน ถือว่าเป็นผู้ที่มีน้ำใจอันประเสริฐอย่างแท้จริง ในด้านพระพุทธศาสนา ในความที่ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านจึงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ในด้านสุขภาพของคุณพ่อเทาคนกลาง ปกตินั้นท่านเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี สุขภาพจิตใจที่ร่าเริงสนุกสนาน เป็นคนมองโลกในแง่ดีมาโดยตลอด แต่เนื่องจากว่าสังขารไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในที่สุด
สวัสดีครับมาไกล
คุณพ่อเทาคนกลาง
เอาไปเลยแป๊บเดียว
เป็นคนที่แข็งแรงโดยกำเนิด
<laughs> ถ่ายรูปแป๊บนึง
ไม่มีโรคประจำตัวใดๆ
ฮะ อ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตท่านเคยเข้ารับการรักษา
โอเค <laughs> ทำไมรู้
ที่คิดว่าหนักที่สุด
<laughs> ครับ
ก็คือการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีเมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมา หลังจากนั้นท่านก็ได้รับการรักษาจนกระทั่งสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติใช้ชีวิตเหมือนปุถุชนทั่วๆไป ในวาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อปีพุทธศักราช 2564 มีอยู่วันหนึ่งอากาศหนาวมากของเดือนมกราคม คือวันที่ 10 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา อุณหภูมิในวันนั้นนะครับประมาณ 10 องศา คุณพ่อเทาคนกลางมีอาการเกร็งที่มือแขนขา เนื่องจากว่าอากาศหนาวทำให้อุณหภูมิในร่างกายปรับไม่ทัน เด็กวัยชราเป็นวัยที่มีความเสี่ยงกับสถานการณ์ดังกล่าว คุณพ่อเทาคนกลางปฏิเสธการรับประทานอาหารเหมือนปกติที่ผ่านมา คุณแม่ละออลูกสาวและญาติพี่น้อง พยายามนำอาหารที่พอจะเป็นพลังให้กับคุณพ่อเทา เป็นอาหารเหลว ที่พอจะรับประทานได้ แทนอาหารอย่างปกติ แต่อาหารที่รับประทานเข้าไปนั้นอาจจะไม่เพียงพอ ต่อการที่จะเพิ่มพลังให้กับคุณพ่อเทาได้ พยายามดูแลจนกระทั่งท่านไม่สามารถที่จะรับประทานได้ ในแต่ละวันหลังจากวันที่ 10 เป็นต้นมา อาการเหนื่อย หายใจแรง ความอ่อนเพลียของร่างกาย เพิ่มมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลาประมาณ 19:25 น.คุณพ่อเทากลกลาง ได้สิ้นลมหายใจด้วยอาการอันสงบ ภายใต้อ้อมกอดของภรรยา ลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกๆคน รวมสิริอายุได้ 92 ปี ในการจากไปของคุณพ่อเทากลกลางในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับภรรยาบุตรธิดา และญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง พ่อคือผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกปลูกนิสัย พ่อชี้นำแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใยรักลูกทุกเวลา เพียงเพื่อลูกได้มีชีวีรอด พ่อโอบกอดอดกลั้น สู้ปัญหา เพียงลูกรักบังเกิดเลิศปัญญา พ่ออุตส่าห์ฝ่าฟันไม่หวั่นไหว กำลังใจจากใครไม่เท่าพ่อ เรี่ยวแรงหมดทดท้อพ่อเติมให้ รักจากพ่อก่อด้วยแสงของแรงใจ รักของพ่อช่วยป้องภัยไม่แผ้วพาน พระคุณของพ่อนี้ไม่มีเปรียบ เกินฝ่าเทียบเทียมสมุทรสุดไพศาล พระคุณพ่อลูกซาบซึ้งตรึงประมาณ ขอพบพานเป็นลูกพ่อทุกชาติไป พนมมือกราบแนบแทบเท้าพ่อ ลูกจะขออโหสิกรรมทำบุญให้ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อสู่สวรรค์อันอำไพ หมดห่วงใยด้วยผลบุญหนุนนำเทิน อาลัยรักจากภรรยาลูกหลานและญาติทุกคน